สงครามโลก ซีซันสอง สาม
ฉันกลับมาแล้ว
สาม
ตอนนี้ฉันไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ ฉันต้อง ไปดีนะ อ๋อ ฉันต้องหาเพื่อน เอ๊ะ ฉันจะไปหาที่ไหนดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว ป่าสุดติบแสนมืดมน เฮ้ย ไม่ใช่ ที่ตรงติบแสนมืดมน เฮ้ย ถูกแล้ว
สาม
เฮ้ย นั่นมันหลุมอะไรอ่ะ นี่นั่นมันก้อนหินหรือเปล่า เอ๊ะ สร้างมาเถอะ แต่ก็สงสัยแค่
สาม
นี่ถึงแล้ว
สาม สาม
เฮ้ย มันมีใครเดินตามอ่ะ เอ๊ะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง
เอ๊ะเขาคงไปแล้วแหละ เฮ้ย
แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เออ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง อ่า เอาปืนหลบก่อน
สาม
ตามฉันมาสิ
สาม
ฉันแอบอยู่ในป่าดงดิบเพราะ
เพราะอะไรนั้นหรอ
สาม
ฉันกำลังแอบหัวหน้าแก๊ง
ฮะ หัวหน้าแก๊งนั้นมันไม่ตายท่านเหรอ
ใช่
แล้วเราต้องเอามันยังไงต่อดี
ฉันก็ไม่รู้ ฉันแค่แอบไปวันๆ
งั้นเรามาร่วมมือกันเถอะ
โปรดติดตาม ตอนต่อไป